สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ ที่อยู่ที่ติดต่อนะคะ น้องขึ้นข้อความให้แล้วนะคะพี่ก็วันนี้นะคะเป็น EP ที่ 108 นะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมา 1 ชุดนะคะสำหรับช่วงบ่ายโมงแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะ วันนี้นะคะมาเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ 250 บาททุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มต้นองค์แรกนะคะ เหรียญรุ่นดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ น้องเปิดที่องค์ละ 250 บาทนะคะ พร้อมเลี่ยมกันน้ำให้สวยๆเลยนะคะ ตัวยันอักขระเนี่ยชัดเจนทุกตัวเลยนะคะ น้องส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆเลยนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวเข้มขึ้นมานะคะ เป็นเนื้อผิวเข้มขึ้นมาแบบนี้เลยสีน้ำตาลนะคะ เป็นรุ่นดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ 2 นะ มาต่อกันที่รายการที่ 3 นะคะ วันนี้ได้มา 3 รายการเลยนะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นทรงเหมือนพระคุณแผนนะคะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ น้องเปิดราคาแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ ส่องให้ดูนะคะ ส่องให้ดูทุกมุมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อเก่ากุผิวแบบว่าอาจจะมีความขรุขระนิดนึงนะคะ องค์นี้นะคะก็เรียมเก็บผิวมาให้แล้วนะ รายการที่ 4 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นเหรียญมังกรคู่นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญมังกรคู่นะคะ เลี่ยมกรอบมาเก่าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวยันอักขระยันเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ เห็นตัวยันตัวอักขระเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ มีต่อโค้ดมานะคะ 1 จุดแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะ รายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 องค์นี้นะคะ เป็นนางพญานะคะ เป็นนางพญานะคะ ผิวสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ผิวออกสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา 250 บาทนะคะ รายการที่ 6 นะ องค์นี้รายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะ ดูพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าเนี่ยชัดเจนมากเลยนะคะ ริ้วรอยแววตานะคะ ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เลขโค้ดก็เยอะเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะดูง่ายเลยนะคะ ตัวยันอะไรชัดเจนครบทุกตัวนะคะ แล้วก็มีต่อโค้ดที่ห่วงมาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดที่250 บาทนะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ เรียมเก็บผิวมาให้สวยๆเลยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชเนื้อ3สีแบบนี้เลยนะคะ เนื้อ3สีแบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นปิดทองนะคะ ปีพ.ศ. 2547 นะคะ ของวัดพระพุทธชินราชแบบนี้นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ ด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ น้องส่องให้ดูทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ พิมพ์นี้สวยเลยนะคะ สวยเลยนะคะ เป็นพ่อเงินหลับตาแบบนี้นะคะ หน้ายิ้มแบบนี้นะ รายการที่9นะคะ มาต่อกันที่รายการที่10นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งล้อมบัวอยู่แบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ250 บาทนะคะ ปิดคู่ที่450นะคะ ทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่11นะคะ เป็นทรงพิมพ์นางพญานะคะ เป็นทรงพิมพ์นางพญาเหมือนไม่ได้ตัดปีกนะคะ ดูเนื้อความเก่าความกุได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ250 บาทนะ รายการที่12นะคะ มาต่อกันที่รายการที่12เลยนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาได้เลยนะคะ ชอบใจรายการไหนนะคะ โทรติดต่อโดยตรงน้องมาได้เลยนะคะ รายการที่13นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ทรงเตารีดนะคะ เนื้อดำแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดำแบบนี้เลยนะคะ ทรงเตารีดนะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่14นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่15นะคะ หลวงพ่อแพรนะคะ วัดพิกุลทองนะคะ รายการที่16นะคะ พระพุทธชินราชนะ เนื้อว่านดำแบบนี้เลยนะคะ รายการที่17นะคะ ผงสุพรรณนะคะ รายการที่18นะคะ พระปิดตานะคะ รายการที่19นะคะ เป็นทรงคล้ายๆพระลีลาก็เหมือนนะคะพี่ มีพระทั้งหมดเนี่ย3ด้านเลยนะคะ รายการที่20นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อใหญ่นะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ วัดถ้ำใหญ่คูหาสวรรค์นะคะ หลวงพ่อใหญ่นะคะ พิมพ์นี้สวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อไผ่นะคะ น้องส่องให้ดูหน้ากันนะ เป็นพิมพ์ขนาดเล็กนะคะ ที่ระลึก2478นะคะ หลวงพ่อไผ่นะ คุณแม่บุญเรือนนะคะ รายการที่23นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ รายการที่23นะ รายการที่24นะคะ เหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ รุ่นยกศาลานะคะ หลวงพ่อเขียนนะคะ สำนักขุนเนนนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ รายการที่25นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ อุ้มบาทแบบนี้เลย หลวงพ่อเงินอุ้มบาทแบบนี้เลยนะคะ 250 บาทนะคะ รายการที่26นะคะ รายการที่26นะคะ เป็นหลวงพ่อ เขียนว่า พระอาจารย์ไพโรจน์นะคะ อยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ เหรียญนี้ วัดโคกสะอาดนะคะ ตำบลหนองโดนนะคะ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรีนะ รายการที่ 27 นะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ หน้าพิมพ์ใหญ่สวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ด้านหลังเป็นไก่ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เสาห้านะคะ รวยพญาไก่นะคะ รายการที่ 28 นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์หน้าใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะ เนื้อผิวสวยมากเลยนะคะ เป็นเหรียญกฐินนะคะ มงคลเศรษฐีนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระคุณแผนนะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระกุเนื้อชินนะคะ เป็นพระกุเนื้อชินนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 30 นะคะ 250 บาทนะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จใส่กรอบทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อพระก็สวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะ รายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เนื้อพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะจะปิดทองมาแบบนี้นะคะ เนื้อผิวองค์นี้จะมีการลงรักปิดทองมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์เหมือนฐานใหญ่เลยนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 34 นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูกันใกล้ๆเลย รายการที่ 34 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่านะคะ ขึ้นคราบขาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยองค์นี้จะเป็นเหมือนรอยกุกุ ขรุขระนิดนึงนะ แล้วก็มีรอยแตกลายงามาแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูให้เห็นชัดเจนเลยนะ รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเนื้อผิวออกสีดำๆนะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวดำๆนะคะ เก่าๆกุๆแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ 35 นะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ถ้าปิดคู่นะ น้องมีราคาพิเศษให้นะคะ ที่ 450 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหมือนแบบพระเก่าพระบ้านเลยนะ ดูจากภาพความเก่านะคะ ที่เขาเก็บไว้นะคะ เป็นเนื้อพิมพ์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะ น้องก็เปิดแบ่งปันที่ 250 บาทเหมือนกันเลยนะคะ รายการที่ 37 นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ เนี่ยมีคราบขึ้นขุยคราบเก่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะจะพิมพ์เหมือนแบบจะเล็กนิดนึงนะคะ องค์นี้นะน้องก็เปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นเนื้อพิมพ์ เนื้อขึ้นเก่าขึ้นกรุบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 250 บาทนะคะ รายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ ค่อยๆส่องให้ดูเลยนะคะ ฐานเนี่ยจะมีรอยขีด 2 ขีดมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะ ถ้ารูปภาพเนี่ยไม่ชัดเจนยังไงนะคะ พี่สามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหมือนพระสมเด็จห่มแบบห่มปกแบบนี้เลยนะคะ ห่มแบบคลุมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังน้องส่องให้ดูนะคะ เป็นเนื้อผิวแบบนี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ราคา 250 บาทนะคะ รายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนั่งบนปลาแบบนี้เลยนะคะ ขี่ปลานะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดมาสวยๆแบบนี้เลย 250 บาทส่งฟรีนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พิมพ์สวยๆแบบนี้เนื้ออัลปาก้านะคะ มีรอยจานใต้ฐานมาแบบนี้ด้วยนะคะ เหรียญองค์นี้นะคะ รูปหล่อองค์นี้นะ 250 บาท รายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นงานจิวเวลรี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ 250 บาทนะคะ เรียมมาสวยๆเลยนะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ องค์นี้เป็น เขียนว่าเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ เป็นพุทธซ้อนนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ กับเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อกันที่รายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ วัดโสธรนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปรัชกาลนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รัชกาลทั้ง 9 พระองค์เลยนะคะ 1 ถึง 9 เลยนะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พิมพ์นี่ทรงนี่หลวงพ่อยังไม่ค่อยแก่เลยนะคะ องค์นี้นะ รุ่นสร้างบารมีนะคะ 2519 นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ จังหวัดนครปฐมวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ พิมพ์ขนาดเล็กแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ขนาดเล็กแบบนี้เลยนะคะ ไม่โฟกัสแล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้เขาไม่โฟกัสนะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ ด้านหลังเป็นทรงหยดน้ำนะคะ พิมพ์เล็กขนาดนี้แบบนี้ 250 บาทราคาเดียวกันเลยนะคะ อีกอันนึงนะคะ อีกองค์นึงนะคะ เป็นองค์ขนาดเล็กเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะ ชุบสามสีแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังเขียนว่ารวยนะคะ เป็นกฐินปี 62 นะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อรวยนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ เป็นทรงเสกเขาเรียกว่าทรงนั่งพานองค์เล็กนะคะ ทรงนั่งพานองค์เล็กนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ องค์นี้ 250 บาทราคาเดียวกันเลยนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นใบลานนะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ เป็นใบลานหลวงปู่ศรีนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 250 บาทนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 50 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแจ้งเป็นรายการให้น้องได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ